สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ลุงดมลำปาว กับตำนานเล่าขาน วันนี้รายงานตัวกับคุณผู้ฟังครับ มาพร้อมกับ เรื่องจองเวรจองจำวันนี้นำเสนอให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกับเรื่องราวดีๆ ที่นี่ที่เดียวครับ เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อประมาณสามสิบ ปีที่ผ่านมาครับ สมัยเป็นเด็กๆใครๆก็ ซุกซน อยากจะรู้อยากจะลองเห็นอะไรก็เป็นต้องทดลองก่อน ทั้งทั้งที่ผู้ใหญ่พูดห้ามปรามยังไงก็ไม่เคยฟังครับ เรื่องมีอยู่ว่าครับตอนเด็กพวกเขาทั้งสามคน เป็นเพื่อนกัน สมัยเรียนประถม วันหนึ่ง พวกเขาเดินทางกลับบ้านครับ เขาเดินทางตามปกติ ในช่วงเดือนเก้าครับอากาศกำลังร้อน อากาศเริ่มเปลี่ยนหมาหลายตัวในหมู่บ้าน เริ่มเข้าสู่ฤดูผสมพันธุ์ ระหว่างทางพวกเขาเดินผ่านบ้านไม้หลังหนึ่งครับ แล้วดันไปเจอภาพที่ยังไม่มีใครคิด แล้วทุกคนก็หยุดดู นึกสนุกขึ้นมา ที่หมาเห็นมองเห็นหมาที่กำลังผสมพันธุ์กันอยู่ พวกเขาไม่ได้ตกใจอะไรเลยครับกับรู้สึกสนุกตื่นเต้น ตามภาษาเด็กที่ไม่รู้ภาษีภาษา มีคนหนึ่งเสนอบอกไปหาไม้ไผ่มาไปหาไม้ไผ่มา เอามาเอามาแย่เอามาสอดสอดเอาสอดหามันออกจากกันหามันออกจากกัน คนหนึ่งเสนออีกคนหนึ่งก็อีกสองคนก็เห็นดีเห็นงามไปด้วยครับ ไม้ไผ่ถูกสอดแย่เข้าไประหว่าง กลาง ของสุนัขสองตัวที่ยังไม่แยกตัวจากกันครับที่กำลังผสมพันธุ์กันอยู่ หมาทั้งคู่ ร้องด้วยความเจ็บปวดตัวผู้คำราม เยียกเขี้ยว แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้พวกเขาหยุด พวกเขายังหัวเราะเยาะเย้ยสะใจในสิ่งที่ตัวเองทำวันเวลาล่วงเลยผ่านไปครับ ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไป หลายปีผ่านไปทุกคนต่างก็โตเป็นหนุ่มเป็นสาว แยกย้ายกันไปมีครอบครัว ของตนเองทว่าชีวิต กลับ ไม่ปกติ หรือว่าอะไรเกิดขึ้นกับพวกเขาสามคนครับ อีกคนหนึ่ง ได้ไปแต่งงาน ทำยังไงก็ไม่มีลูกครับ ไปปรึกษาแพทย์ไปปรึกษาหมอที่ไหนก็ไปหมด ล้มเหลว ไม่มีลูกเลยไม่มีโอกาสที่จะมีลูกหลังจากที่เขาแต่งงาน เนิ่นนานครับ ส่วนอีกคนหนึ่งก็ถูกใส่ร้าย ไล่ออกจากงาน ชีวิตคู่ดูล่มสลายไปหมดเลยอีกคนหนึ่งครับส่วนอีกคนหนึ่งคนที่สาม คนนี้ติดกามโรคอย่างรุนแรง แฟนแต่ละคนก็ล้วนแต่มีเหตุ ต้องได้พลัดพรากจากกัน บ้างก็เสียชีวิต บ้างก็หายตัวไป จนมีคนแอบเรียกเขาว่าคนกินเมีย จนถึงวันหนึ่งพวกเขาทั้งสามคนได้กลับมาพบกันโดยบังเอิญ และพูดคุยถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับชีวิตของพวกเขาทั้งสามคน ทุกคนล้วนแต่เจอเรื่องราวคล้ายๆกัน ทั้งที่ไม่ได้ติดต่อกันเลย สุดท้ายพวกเขาทบทวน และสำนึกย้อนไปถึงเรื่องราวในอดีตที่พวกเขาทำไว้กับสุนัขทั้งสองตัวครับ เหตุการณ์ในวันนั้นวันเดียวที่พวกเขายังจำได้ครับ ร่วมกันทำร้ายสัตว์ที่ไม่มีทางสู้โดยความคึกคะนองและไม่รู้ประสีภาษา ด้วยความสำนึกผิด พวกเขาจึงพากันไปหาพระเล่าเรื่องราวต่างๆให้พระท่านฟัง พระท่านได้แต่ส่ายหน้าก่อนที่จะกล่าวว่า แม้หมามันจะไม่ได้พูด แต่มันมีจิตมันรับรู้ได้ และคำสาปจากสัตว์ที่ถูกกระทำนั้นรุนแรงมากนัก พวกเจ้าไม่รู้เหรอ ท้ายที่สุดพวกเขาจึงตัดสินใจบวช ไม่ใช่บวชเพื่อหนีกรรมนะครับ แต่พวกเขาบวชเพื่อขออโหสิกรรม เพื่อขอไถ่บาป และปลดปล่อยพัฒนาการแห่งกรรมที่ผูกติดพวกเขามาเกือบทั้งชีวิตครับ นี่ก็เรื่องราวนำมาฝากคุณผู้ฟังกับตำนานเล่าขาน เล่าโดยลุงดม ห้องบันทึกเสียงรถทัวร์และคอร์ดขอบคุณภาพและบทจาก เอ ไอ วันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ